あんた本当にバカですね。
何？
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่อง YS IX Monstrum Nox กัน ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ มันมา bundle คู่กับ Acrylic Stand ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้พี่ชอนก็คงจะไม่แกะหรอก เพราะว่าลักษณะมันก็เป็นแค่อันเนี้ยแล้วมันก็ตั้งเฉยๆ ไม่มีอะไร ก็เหมือนกับภาค 8 Lacrimosa of Dana นะครับ ตัวนี้เป็นของ PS4 นะครับอ๋อวันนี้วันที่ 11 มันเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะ เป็นวันพฤหัสปี 2021 ได้ยินเสียงฝนป่ะ ฝนมันตก ก็ข้างหน้านะครับก็เป็นแบบนี้ เหมือนกับว่าเขาอยู่ในกรงขังอะข้างๆก็แบบนี้นะครับ YS IX Monstrum Nox Limited Edition ข้างหลังก็เป็น Scratch เฉยๆไม่มีอะไร เห็นไหมเนี่ย ด้านก็ไม่มีอะไร ด้านบนก็ YS IX เฉย Monstrum Nox เขาบอกนะครับว่ามากับอะไร แต่ว่ามันไอ้นี่มากอะเห็นว่ามันแวบๆมากอะพี่ชอนคิดว่าก็เลย ก็แกะแล้วกัน พี่ชอนจะให้ดูมีดพี่ชอนก่อนจะแกะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> บาดทะยักเปล่าวะโอ้ ข้างในมี artwork ด้วยนะ เป็นเมืองนะครับผม แล้วก็เป็นอ้อคนนี้พี่ชอนจำชื่อไม่ได้ รู้สึกว่าเขาจะเป็นหัวหน้าของเรานี่แหละ อ่านได้ละ เขาจะบอกว่ามากับเกมนะครับ มากับ soundtrack 1แผ่น Official Soundtrack แล้วก็มี art book มี novel นะครับ เป็น prequel Chibi figure เหรอ ก็มี art card collection แล้วก็มี keychain set อุ้ยให้เยอะนะเนี่ย ตัวนี้ราคาเป็น bundle นี้นะครับ ราคารวมภาษีแล้ว140 what the fuck เอามันแตกแล้วเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ถุงมันขาดแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน ในเมื่อมันหลุดออกมาแล้วอ่ะ ก็ นี่นะครับ acrylic stand บอกไงเนี่ย เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วค่อยดูแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วมันอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาพลาสติกออกไง แต่พี่ชอน ไม่ออกอะ่ะ เพราะว่าไม่อยากจะแกะอยู่แล้ว ก็ เนี่ยนะครับ ข้างในก็เป็นรูปอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็ไปตั้ง เป็น layer เห็นไหม อันแรกนะครับก็คือตัวเกม Pack Edition เหรอ บอกแล้วบอกว่ามากับ Soft Cover Art Book One Disc Soundtrack Reversible Cover Sheet อ๋อ อันต่อไปเป็นพวงกุญแจนะครับ เพก Adult Christian พี่ชอนจะไม่บอกว่าทำไมเขาผมสีฟ้า ปกติเพกจะผมสีแดงไง แต่ว่าจะไม่บอกว่าทำไมผมสีฟ้า ไม่อยาก spoil อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ ก็คงไม่ต้องแกะหรอก มีซาวด์แทร็กมาให้อีกอันหนึงนะครับผม Official Soundtrack พี่จอนคิดว่าถ้าเราซื้อเกมอ่ะ มันก็มีแถม soundtrack มาให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าซื้อ Limited Edition ก็คงมาอย่างนี้อีกอันหนึ่ง soundtrack อันนี้เป็น novel นะครับ เป็นนิยายน่ะ prequel Lost Sword Art book นะครับ Nails in a Coffin อันนี้เป็น Crimson King Mini Figure นะครับ Chibi Figure พี่ชอบไม่อยากแกะก็เดี๋ยวใส่รูปไว้ให้ดูแล้วกัน เพราะถ้าของมัน seal มาอย่างเงี้ยพี่ชอบไม่อยากแกะ เพราะว่าแกะมาก็ไม่ได้ตั้งโชว์อยู่ดีอ่ะ ก็เนี่ยครับ ทั้งหมดแล้วของไอ้เจ้า Ys 9 Monstrum Nox Bundle นี้นะครับ ก็จะมากับ Acrylic Stand มากับ Novel มากับ Soundtrack มากับ Art Card อ่ะ เหมือน Postcard มากับ Art Book มากับ Chibi Figure มากับพวงกุญแจนะครับ มากับเกม แล้วก็มาในกล่องใบนี้ ซึ่งจะอยู่ใน sleeve อันนี้อีกอันหนึ่ง สวยดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาด้านนี้ออก ด้านนี้ออก ด้านนี้ออก อ้าวสวยอ่ะ ก็นั่นแหละครับ ถ้าซื้อเซตนี้ไม่รวมอะคริลิกนะครับ ประมาณ100บวกภาษีก็110แต่อะคริลิกเซตนี้พี่ชอนจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ มันออกมาประมาณ150นั่นแหละ ก็เนี่ยครับ ทั้งหมดทั้ง bundle นี้แล้ว โอเคครับผม ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่ชอนลืมแกะเกมให้ดูอ่ะ <laughs> ไม่ได้แกะกล่องนานลืมเลยอ่ะ เนี่ยนะครับ มีซาวด์แทร็กแล้วก็มีเกมซาวด์แทร็กนี้มี 5 เพลงเหรอ เออแต่ว่าถ้าอันที่เราซื้อมา Collector's Edition มันมีมากกว่านี้ แล้วก็มีเกมนะครับ ข้างในก็เป็น reversible cover อู้สวยดีเนาะ เห็นชัดปะเนี่ย เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยก็ได้อะ นี่นะครับ reversible cover ของเขา Monstrum Nox อุ้ย แล้วก็มีคู่มือนะ เออดี มีคู่มือใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คู่มือมันเป็น art book อีกแล้วอะมันเป็น art book เล็กๆ art โดกิก็อยู่ภาคนี้นี่ <laughs> เออ อันนี้อะไร โฆษณา ไม่มีอะไรโฆษณา ก็มี merchandise exclusive นี่ไงที่มันซื้อมา limited edition Ys 9 ก็เนี่ยครับเกม ลืมแกะเลย โอเค คราวนี้จะไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ